สวัสดีนักเรียนชั้นม สอง นะคะ วันนี้ยังอยู่ในเรื่องของการอ่านออกเสียงร้อยกลองนะคะ ครั้งที่แล้วก็จะเป็นอ่านออกเสียงแบบกลอนเพลงยาวนะคะ วันนี้อยู่ในเรื่องกลอนนิทานนะคะ มาดูลักษณะของกลอนนิทาน ซึ่งเขาจะใช้นิยมเป็นการเขียนเล่าเรื่องราวต่างๆ จะมีตัวละคร มีการแทรกคำพูดของตัวละครในเรื่องนะคะ แล้วก็อาจจะใช้น้ำเสียงที่เน้น การแสดงอารมณ์ตามเนื้อความนะคะ ทีนี้มาดูอันนี้เป็นตัวอย่างของกลอนนิทานนะคะ จากเรื่องพรานใจโหดนะคะ เขาก็จะเล่าเรื่องราวไปเรื่อยๆนะคะ คล้ายๆกับนิทาน เหมือนนิทานคำกลอนของสุนทรภู่นะคะ มีตัวละครหลักตัวละครเอกตัวละครรองนะคะ อันนี้ก็ ตัวอย่างนะคะ ต่อมาทีนี้เขาบอกว่ากลอนนิทานเนี่ยมีลักษณะเหมือนกลอนนิราศก็คือขึ้นต้นด้วยวรรครับนะคะ กลอนเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ <coughs> สี่บรรทัดอ่าสี่วรรคนะคะ สดับรับรองส่งถ้านักเรียนจำได้นะคะ แต่ว่ากลอนนิทานกับกลอนนิราศเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยวรรครับ แล้วก็แต่งไปเรื่อยๆนะคะอ่าคล้ายๆกับนิทานนิยายต่างๆ มีพระเอกนางเอกตัวร้ายตัวอิจฉา แล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือจะสอดแทรกข้อคิดหลักธรรมคำสอนศาสนาเข้ามานะคะ อาจจะมีฝ่ายดีฝ่ายไม่ดี ฝ่ายดี ชนะฝ่ายไม่ดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของกลอนนิทาน เอาง่ายๆก็คือเหมือนนิทานร้อยแก้วนิทานอีสปต่างๆอะค่ะ แต่เขาแค่จับให้มาอยู่ในรูปแบบของบทกลอน บทประพันธ์ มีฉันทลักษณ์ที่มัน ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้ตัวอย่างนะในเรื่องที่คุณครูให้ต่อไปนี้ค่ะ เป็นกลอนนิทาน เป็นแค่ตัวอย่าง ซึ่งความจริงกลอนนิทานเนี่ยมีเยอะมากๆ อันนี้ตัวอย่างให้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องพระอภัยมณีอ่ะตัวนี้เป็นนิทานนะคะ นิทานที่โดดเด่นของสุนทรภู่เลย แล้วก็เรื่องชัยเชษฐ์กากี โคบุตร ลักษณะวงศ์ ทินวงศ์ สโนน้อยเรือนงามนะคะ นางสิบสอง จันทโครบ สังทอง แล้วก็พระสุทนมโนลา นะ หลายเรื่องก็ได้ อ่าเขาเรียกว่า แสดงให้อยู่ใน ช่องเจ็ดอะค่ะ เป็นหนังจักรจักรวงวงตอนเช้าช่วง ช่องเจ็ดวันเสาร์อาทิตย์เนาะ ถ้านักเรียนเคยเคยดูนะคะ อย่างคุณอย่างคุณครูก็เคยดูมาหลายเรื่องนะคะ พระอภัยมณี ชัยเชษฐ์ อันนี้ก็ เคยดูเหมือนกัน สังทอง อันนี้คือง่ายมากๆ หลายคนจำพล็อตเรื่องได้ จำเนื้อเรื่องได้ว่าแต่ละเรื่องมีความเป็นมายังไงนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยก็คือนิทานนะ เป็นร้อยแก้ว หรือเป็นร้อยกองก็ได้นะคะ ต่อมาทีนี้วิธีการแต่งกลอนนิทานเนี่ยเขาจะขึ้นต้นด้วยวรรครับของบาทเอกนะคะ ส่วนวรรคสดับก็จะเว้นปล่อยว่างไว้แค่ขึ้นต้นนะ ส่วนบทต่อมาก็จะแต่งมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งในวรรคหนึ่งเนี่ยก็จะมีทั้งหมด เจ็ดถึงเก้า คำ จะคล้ายๆกับกลแปดหรือว่ากลสุภาพนะคะ มีการสัมผัสความไพเราะเหมือนกับกลแปดเนาะ ซึ่งกลนิทานเนี่ยจะแต่งสั้นหรือแต่งยาวยังไงก็ได้ แล้วแต่แล้วแต่เนื้อเรื่องที่เรา แต่งมานะคะ ทีนี้มาดู ลักษณะการอ่านนะคะ การอ่านตัวนี้เนี่ยจะเป็นการอ่านกลอนนิทานพระอภัยมณีแบบทำนองเสนาะนักเรียนให้คุณครูให้นักเรียนดูตัวอย่างสักหนึ่งบทนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นการเอื้อน เป็นการขับคล้ายๆขับเสภามีดนตรีด้วยนะคะ
สินสมุทรสุดแสน สงสารแม่ ชำเลืองแลดูหน้า น้ำตา ไหล จึงกราบกรานมารดา เลวว่าไป จะเข้าไกลทูลหัว ลูกกลัว นัก
อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างของการอ่าน ละครเรื่องพระอภัยมณีนั่นเองนะคะ ก็จะอ่านมีการเอื้อนมีการใส่อารมณ์สอดแทรกสำเนียงในการอ่านนะคะ ก็จะทำให้เกิดความไพเราะมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาอ่านเราจะต้องมีความเข้าใจในเนื้อหาก่อนว่าเนื้อหาเนี่ย มีไปในทางดีไม่ดีโกรธแค้นมีความสุขยังไง น้ำเสียงก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องตามอารมณ์ของเนื้อเรื่องไปนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมจดบันทึก สิ่งที่ได้ในวันนี้ลงในสมุดแล้วก็ถ่ายรูปส่งไลน์คุณครูได้เลยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ เช็คชื่อเข้าเรียนนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ